ครับ
ผมเริ่มต้นที่กุ้ง
กุ้งผัดสตอกะปิเบิ่มแล้วให้มาเยอะด้วยนะครับ
ตรงเนี้ย ดีรสชาติที่คุ้นเคยกลิ่นกะปิอะหอมมากแล้วมันนัวกับกุ้งพอกลืนเข้าไปแล้วมันจะแบบเผ็ดปลายๆอะ
ใบเหลียงผัดไข่เขาคั่วมาแห้งๆนะครับ
มันเป็นไง
หอมกระทะ
ต้องลองใช่ไหม
หอมกระทะอร่อย
ลองสามเหม็นมั้ง
สามฉุน
เออสามฉุน
เปิดปุ๊บคนโทรปั๊บเลย
ออเดอร์เข้า
เปล่าทวงค่าไฟ
ไอตัวกระเทียมโทนอ่ะพอมันกัดเข้าไปความเปรี้ยวความฉ่ำของมันอ่ะมันทำให้แบบรสชาติที่มันเค็มๆอยู่ที่มันเป็นแบบนัวๆอยู่มันเข้ากันมันเหมือนมันวึบขึ้นมา
ครับมันวึบขึ้นมาเลยมันแทรกขึ้นมาโผล่หน้าสลอนออกมาเลยแกงส้มนะครับอันนี้เป็นปลากระพงแล้วก็หน่อไม้
ใช่
อุ้ยดูดีมาก
ปลามาชิ้นใหญ่มากเนาะของที่เนี่ยแต่ละจานอ่ะมันจะมาเสิร์ฟค่อนข้างใหญ่นะครับ
บ้านและสวนนี่ไปถ่ายร้านอาหารได้ปะ
บ่อยนะไปคาเฟ่บ่อย
ไปถ่ายร้านผมไหมร้านผมสวยนะ สวยอยู่นะร้านผมอะ
อันนี้คือแบบฮาโร่ย
อร่อย
มันได้แรงอกนี่
นี่
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจมันแบบถึงใจอ่ะ
เออมัน
ได้แรงอก
กินแล้วซีซาร์ดได้เลย
อร่อยมากรสชาติดีมากกลมกล่อมเปรี้ยวนำนิดนิดเค็มตาม
ตัวนี้เป็นตัวที่ตัดเลี่ยนของทุกอย่างได้หมดเลยครับ
แซ่บมากเลยอ่ะ